สวัสดีค่ะพบกับมดกิติมานะคะวันนี้มดก็จะมาร้องเพลง Best Part ในเวอร์ชั่นของเนเน่ที่นเนเน่ไปประกวดที่ประเทศจีนนะคะ ooh, yeah. ooh, ooh, ooh. You When you hold me and kiss me slowly it's a twin, a thing. And don't know, the shame. you had a more way, you would know that you are. you do coffee that I need in the morning. You're my sister in the rain when it's pouring. When cute, you keep to say to me? Give it. best part ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่เราฟังรับชมอย่าลืมกด subscribe follow กดกระดิ่งติดตามช่อง YouTube ของมดด้วยนะคะแล้วพบกันคลิปหน้าคะ่ะถ้ามีอะไรอัปเดตมดก็จะมาอัปเดตนะคะเรื่องการกินชีวิตการท่องเที่ยวการทำงานนะคะแล้วก็อาจจะมีการโปรโมทสินค้าในบางตัวของแบรนด์มดเองนะคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องมดด้วยนะคะขอบคุณมากคะ่ะสวัสดีคะ่ะบ๊ายบายคะ่ะ